จอง
ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมค่ะ
โอ้
วันนี้เรามาสองคนกับแม่เจ้ยนะคะ
ค่อย ค่อยอยากได้กระปูเด้
มาเก็บผักก้านจองกันนะคะฮะอยู่ได้อะไรนะ
ค่อยอยากได้กระปูกระปู
ใส่ใส่ใส่กระปูน่ะ
มันไม่ใช่มีบ่
อ๋อมีสิ
ไปเราลงไปหาเก็บผักซะก่อน
มีทั้งกระปู มีทั้งผักก้านจองนะคะพูนป่าผักก้านจองโอ้โหสวยเลย
คัดกระตาคัดกระยังก่อน
สวยสวยสวยมากๆเลย
อ้าเท่าขึ้นมานี่แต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 ่สิมีขี้ตุ่มละ
โอ้โห มีบ่มีบ่สนใจแหละผักกระจองสวยขนาดนี้นะอ่าดูสิเท้าค่อยกระทาเล็บมาอย่างดีเด้นี่ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวจะไปทำใหม่
ก็ไปทำใหม่นะคะ
ไปไปไปลงไปเก็บผักเอฟ
ไปลงไปเก็บผักกันจองกันนะคะ
ซี นะคะ
ไปตามลูกค่อยก่อนแป๊บนึงก่อนนะคะ โอ้ขอสิแก้เสือก้อนมันมันขี้ตมเยอะมากเลย
คอยในย่านมันคอยอยากได้กระปูอยู่มันคอยไปหาแล้วมันหาบ่เป็น
เอา ไปลงไปลุยขี้ตมก่อนเด้อนี่
อ่าย่าหนิงลงไปลุยแล้ว
นี่ มาเด้อนี่เด้อ
ปาด
นี่นี่คือผักกันจองเลยเห็นไหมนี่
อืม
โอ้โหสุกหมดเลยนี่
อื
ผักกระจองทั้งนั้นเลยเด้นี่
ม
อืม
อืม
ไอซีเราไปลงไปเก็บผักกันจอง
นี่โอ้โห
โอ้ยค่อยม่วนเดี๋ยวค่อยก็อยากเก็บด้วยเด้ปาด
เฮ้ยโอ้ย ม่วนเด้เจ้าสิมา
เนาะ
นี่เจ้าสิมาม่วนจะได้ค่อยกระต่ายอย่างน้อยๆนี่ไม่พอได้นี่
อืม
ต้องไปเอามาอีก
อืม คักแท
อื้ ม
ป้าจะบ่เอาอันนั้นขึ้นเลยเนาะ
เอาไหน
อืม
เอาขาส่ง
โอ้ยบอกค่อยลืมใช่ดอก
อืม
<laughs> เดี๋ยวลงน้ำเลยเนาะ
ลงเลย
เอาเลย
นี่เรามาลุยกันเก็บผัก
อืม
เจ้าอย่าล่มทับสันเด้อ
อืม
บอบอล่มเจ้านั่นละอย่าล่ม
ไปบ่ล่ม
มื้ออื่นเราทำข้าวปุ้นซาวเนาะอย่าลืมมาเด้อแม่มี่เด้อ
โอ้ยใช่ ใช่
กิน
ค่อยจะทำข้าวปุ้นซาว
มาทำข้าวปุ้นซาวกินข้าวปุ้นซาวกันเลยเราพรุ่งนี้
อืม
เห็นไหมมันสนุกนะนี่ผักกระจองล้วนๆเลย
เออ
อืม
โอ้โห
ปาด
เก็บไปเยอะๆเลยแม่ถิน
มันขึ้นเองบ่
ไปทำข้าวปุ้นซาว
อืม
มันขึ้นเองเหรอ
เราต้องเอาแต่ดอกดอก
เออ
ปกติเขาปลูกขายเลยนะเนี่ย
ฮะ
ปกติเขาปลูกขายนี่มันขึ้นเองใช่ไหม
ใช่มันขึ้นเอง
เองเขาทำนาอยู่นา
อืม
เขาทำนาเนี่ยนี่มันเป็นนาเขานะนี่
ข้าวแล้วมันก็ เอา
แล้วเขาเอาข้าวออกแล้ว
อืม
เอาข้าวออกแล้วมันก็เกิด
ผักกระจองก็ขึ้น
อื
เออ
ม
แล้วทีนี้เขาจะมาเอาผักกระจองไปปลูกให้แม่เจ้ยไปช่วย
อืม
ไปปลูกที่เอาบอนออกที่นาค่อยนะ
ที่ไหน
เอาบอนออกให้หมดแล้วค่อยจะปลูกผักกระจองลงเลย
อืม อืม
ให้จะทำสวนผักกระจองก่อนเด้อ
อืม
ดอกดอกมัน
อืม ผักปุ้นซาวทำข้าวปุ้นซาวกับเบิ้งโลดแล้วเจ้าแซ่บ
เก็บผักกั้นจอง
อืม
เอาแต่ดอกดอกมันเด้อ มันจะแซ่บ
อืม ไม่ค่อยเป็นแต่ป่าบอนทำไมไม่เป็นกระจองมั้ง
อืมเจ้าต้องเอาเชื้อมันลงไป
เอาไปปลูก ค่อยก็เอาลงไปอยู่เนี่ยไปเอาเดี๋ยววันนี้ก็จะเอาไปอีกอยู่
อืม
ค่อยไม่เห็นเจ้าเอาไปปลูก
ค่อยจะเอาไปละวันนี้นะ
อืม
อีกสักสองสามวันค่อยจะมาเอา
เจ้าก็เก็บหมดบ่
หมดแล้วเก็บหมดเด้อ
มันบ่หมดแล้วมันหลาย
เอาอันโอ้ยหมดแล้วมืออื่นมาใหม่เนาะ
อืม อืม
โอ้
มันต้องมาใหม่เนาะ
เอาไปกิน
อืม
ลูกค่อยชอบใช่ไหม
เออ ชอบมากเลยผักกระจองน่ะ อร่อยจริงๆเด้อผักกระจองน่ะเด้อ
เออเอาโลดกินโลด
อืม
กินจนหายคิด
อืม
จะหาอยากนะเนาะ เอากระดาษนี้เนาะ
ลูกแล้ว
หาตามนี่ ไม่มีขี้ตมก็ได้เด้อแถวนี้เห็นไหมแถวนี้ไม่มีขี้ตมเลยดิ
อืม
ไม่เจอ
ไม่มีก็เอาเลย
นี่ อ่า เอ๊ะ แต่ที่ให้เจ้ามาอ้อมไปทางไหนเนาะ มันจะมีขี้ตม
ให้แอนเว้าอยู่พักกันจองหน้ามันงาม
อืม บ่
อืม
ค่อยไม่ได้ยินเลยนะ
มันก็เก็บไปให้ลูกประจำ
อืม
อ๋อ
โอ้ใหญ่ๆเอ๊ะเอ๊ะ
เต็มเลยนี่เต็มกระยังก่อนนะ
อืม
แล้วก็
ก็ต้องได้ไปเอาไปใส่กระเป๋า
เอาไม่
หา ถุงมาใส่อีก ที่นี่เอาถุงมาง่ายมากเนาะ
เดี๋ยวเห็นมันได้กระปูจุกก็ได้อยู่มันไม่เห็น
ยิ่งม่วนยิ่งเก็บ มันหลายอีนี้ มันเยอะจริงๆสนุกจริงๆ โอ้ยสมาเก็บอีก เก็บให้แม่ใหญ่กินด้วย เดี๋ยวไปไหนไปบ้านแม่ใหญ่ไปทำข้าวข้าวปุ้นซาวเดี๋ยว
เดี๋ยวเด้อ โอเค
แล้วทีนี้เจ้าจบ โอ้โหนี่นะคะย่าหนิงได้ผักมาเยอะมากเลยดูสิเต็มกระยังตะกร้าเลยนี่โอ้ยนี่เต็มเลยนะคะไปลุยโคลนเก็บผักนะคะนี่คือบัวบก บัวบกออกธรรมชาติเลยนะคะ ออกธรรมชาติเป็นบัวบกธรรมชาติเลยอันนี้ก็คือผักก้านจองนะคะสวนเต็มสวนเลยนะคะโอเคค่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะบ๊ายบาย
ไม่เจ้ยต่อที่ล่ะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนก่อนก่อนดูของแม่เจ้ยก่อนแม่เจ้ยได้เยอะไหมป้าแม่เจ้ยได้เยอะจริงเลยปูหูของเจ้าน่ะยิ่งก็
เต็มกระตาแล้วจนร่วงแล้ว
ยังกระตาใหญ่ยิ่งเต็มเลยเนาะโอ้โห
ร่วงแล้ว
เจ้าได้เยอะเลยเหรอ
ก็พอแล้วล่ะ
โอ้โห โอ้โห
มันเต็มแล้ว
เต็มแล้วป้า
เต็มกระตาแล้วเต็มตะกร้าแล้ว
โอ้โหแม่เจ้ยได้เต็มตะกร้า
ยังเหลืออยู่อีกก็เลยเสียดาย
เหลือเยอะมากเลยนะคะป่าผักกันจองนี้นะคะโอ้โหทั้งสวยทั้งเยอะนะคะเป็นไร่ๆเลยละค่ะโอ้โหดูสิแม่เจ้ย
มันเยอะก็เลยออนซอน
เก็บเอาเก็บเอาโชว์หน่อยแม่เจ้ยโชว์หน่อย โอ้โห นู่นโอ้โห
เต็มแล้ว พอแล้วล่ะ
เต็มเลยนะโอ้โห
เยอะแล้ว
นี่นะคะดอกสวยสวยแล้วก็ เอาแบบนี้นะคะนี่ มันเยอะมากจริงๆนะคะ นี่ค่ะโอ้โห ถ้าเราเอาข้าวออกมันก็จะขึ้นทันทีเลยนะคะ การจองนี้นะทั้งกินก็อร่อยทั้ง อ่ะปลูกก็สบายนะคะ นี่ค่ะยอดอ่อนๆมัน เราก็เก็บดอกอ่อนๆใช่เยอะจริงๆเลย
ค่อยแล้วไม่ได้ ไปตรง
โอ้โห นี่ อือหือโอ้โห เยอะเลยเนาะเจ้ยเนาะ อือหือเก็บสนุกเลยเนาะเจ้ยเนาะ
สนุกเลย
โอ้โหลืมค่ำเลย อ่ะตอนนี้เราก็ค่ำจะค่ำแล้วนะคะ นี่นะคะเราเก็บกันสนุกเลยนะคะโอ้โหนู่นดูเจ้ยสิ
ยังเหลือเยอะอยู่ก็เลยเก็บเอาอีก
ใช่ เหลือเยอะจริงๆนี่ โอ้โหนี่
เรามีแต่ขี้ตมใหม่
โอ้โห
อืม
สุดยอดเลยเยอะจริงๆ
เต็มแล้ว เอฟซีเอ้ย
โอ้โห โอ้โห ป้า
บัดนี้ผักกันจอง
โอ้โห ป้า
เต็มกระตา
ได้หลายกว่าของค่อยค่อยแบบได้ครึ่งต่อครึ่งของเจ้าของค่อยเล็กเด้
เจ้าพัดเอาน้อยเอาน้อยมาเจ้าพัดไม่เอาใส่
เออ ก็ตาน้อยค่อย
ไวเนาะไป
อันนั้น
อ่า
แม่เจ้ยไว
อ่าแม่เจ้ยไวกว่าค่อยด้วยแล้วก็ของแกใหญ่ โอ้โหนะคะโอเคค่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะและติดตามคลิปใหม่ต่อไปนะคะ
นี่นะคะป่า
วันนี้เราก็มาเก็บผักสอง
ป่าผักก้านจอง
สาวนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่ค่ะ